มาเบิ่งการปิดฝาข้างของรถรุ่นนี้ครับ นี่ครับวิธีการปิดฝาข้างรุ่นใหม่ครับ จากไมโครมาปิดฝาข้างโดยตรงไงนี่ จากไมโครมาปิดฝาข้างโดยตรงครับเสาไมโครมาปิดฝาข้าง
ได้แล้ว เอาแล้ว
ซองเมืองข้างในครับซองเมือง อย่ามาก่อนคนอย่ามาทางผีก่อนให้มันสุกผีก่อน ออกไปเจ้า อ่าพ่อพ่อพ่อ อ่ามาใส่ล็อกเลย นั่นดิ เจ้า เอส เค สองร้อยขีดสามครับ เรียบสันมาเหรอตาเรียบดีลาย วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยนบ้านเสียเทิงมันครับ เสียเทิงสายลั่น มันบอลดิ เอาเราสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีในช่วงค่ำๆครับหกโมงแรงโดยประมาณ
อารมณ์ไหน
มาดูเจ้าเคทีครับ ครับรถเสียเทิงครับนี่ครับรถของเขาครับ
โอ้ย ตุ่มแล้ว
หลังจากหูจะกันมาสักพักหนึ่ง
ไปลงหนีแม่มันบ่แต่ดอก
ครับ
ลงอยู่แต่ว่า เวลา มันสิสวิงนี่สวิง ว่าสวิงนั่น ปลายหางปลาให้มันเลยมานิดนึง
อ่าเลยเลยปูนไปน้อยนึงนะพ่อเขาเขาอันมาคำใส่ปูนเอานะ
เดี๋ยวคำมัน
อ่าคำปูนทั้งนี้
คำย่างไว้
นี่ครับจะแก้ไงครับผม
ว่า
คุณพ่อครับคุณพ่อ
ว่ามันลุยกี่ตุ้มนี่แล้ววันนี้
พามาอยู่กับ เอ เค สองร้อยรุ่นสามครับ สิบล้อเท่าเดียวครับแบกสองร้อยครับผม เป็นยังไง ควนรอยเสียว่าเป็นรถแกสุ่งเว้ย นี่ครับรอยเสียครับ อ่ารอยเสียขึ้นข้างเลยด้วยนั่น กำลังจะคำนะครับกำลังสีมืดเลยครับ คำมากกับมืดโหลดคือสว่าง สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการอีกทีนะครับวันนี้วันพฤหัสบดี ที่เท่าไหร่ล่ะ ผมขอเบิ่งวันที่กันครับ สิบเก้าครับพี่น้องพฤหัสที่สิบเก้า สิงหาครับ ครับเวลาตอนนี้ก็อีกหกโมงก็อีกยี่สิบสองนาทีโดยประมาณครับ ย่างย่างขับปูนบ่เป็นหยังบ่ครับเวลาเวลาย่าง
อันไหน
ไม่โค้นี่ครับ
บ่ได้ไปโค้คนไปไปกับยางปูน
อ่าถอยถอยจากย้อนลงอีกน้อยหนึ่ง
เพราะว่ารถทุกคันกลับมาปูนแหละขึ้นปูนแหละ ถอยหลังล่าง
แต่วันนี้เข้ามาถึงจะว่าสภาพอากาศที่ฝนตกพึ่งแล้ว
แน่
ก็เลยบ่บ่ใจวันไหน
ก็เลยถอยหลัง
มันสิคำได้ท่านรอดแท่งมันสิคำได้นี่ถอยดากลงหน่อยนึงเนี่ยบ่จุ่มลงนี่
เขาหาเกียร์ถอยหลังพ่อ
หาเกียร์ถอยบ่พอไอ้นั่น คือเอามันสิบ่ถอยนั่น นี่แล้วจุ่มลงมานี่น้อยหนึ่งนี่ดิ
คิดว่ามันสิ
เข้าคำสวิงมาคำหนีได้บ่ ที่นี่
แต่ว่าแท็กย้อนลงเนาะ
ครับ
ย้อนลง
ให้มันให้มันแตะพี่
เออแต่หัน
ครับ
แต่หันเวลาเขาสิทกแขนสวิงขึ้นมานี่ล่ะพวกไม้นี่เขาสิหมุนขึ้นนี่ล่ะ นี่ล่ะ เวลาเขาสิหมุนออกมาเนี่ยเขาลงไปแล้วเขาสิหมุนสิเป็นนักกันยางลงไปเลยขึ้นรถมีบันไดเลย
ใครอยู่ได้หนอ
อยากพูดมันแตกพวกไม้ล้านมันตรง ว่าพวกที่มาขุดว่าหันถือตัวขุดแล้วไปเขาลงนี่ล่ะ
แต่ว่าคำมันเสมอกันกับกาอยู่
ต้องห่วงหรอกบ่เคยมีคันไหนแรงเขามาตุก แม่นบ่ฮะ นี่สิบล้อสิบแปดพ่วงเขามานี่ บ่แล้วเขา ถ้ามีกันเขาบ่เที่ยวนะอย่าบ่มีแต่รถเปล่าแล่นนะ
คน
บ่แม่นรถหนักแล่นออกมานะรถเปล่าเขาสิแล่นเข้าไปอยู่
แล้วรถไอ้รถจกเขาที่แรกกับเขามันนี่
แม่นบ่
มันแหงกว่านี้วะ
ไอ้รถไอ้รถที่มันจุดโคตรตรงหน้าผมอะสิบแปดล้อ
ผมอยากให้มันสุดแบบว่าน้ำมันไหลพาแห้งแต่แถวนั้นมันแข็งอยู่มันไปดูดินแก่น
กันลงมาเส้นนี่เดี๋ยวบ่พอสวิงบิดบ่
บ่วิดบ่วิด
บ่บิด
ผม
นอกจากจะไปลงหุ่นบ่
มีแต่เอาไปลงหัว
นี่แล้วถอยดากลงมาหอดจุ่มถ่ายเลยเดี๋ยวบ่ นั่นมองมองวิก็อย่างเฮาตี ถอยลงไปเลย มันจังสิสวิงบิดน้ำจังบ่ค่ากอย่าง
ถอยหรือว่าเอาลงแบบมัน ต้นลงเลยบ่
โอ้โหแล้วเนี่ย
ต้นลงเลยมันก็ได้อยู่
เออ
มันก็เคยลง
เจ้ามาขับเจ้ามาขับเดินน้ำที่เหลือรถอ่ะ
ฮะ
เจ้ามาขับเดินน้ำไปเหรอ
เขาลงเขาเนี่ยมันถอยหลังไปไม่โก้จะยางลงไปคุณเลยนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเดินหน้าเทเลอร์มันอยู่คุณไม่โก้อยู่พี่บ้าน
มันก็สิลงไปไหว
ถอยหลังถอยหลังรถนี้รถรถสิบล้อดิถอยหลังมาหอดนี่เจ้าเทรถ
แม่นแม่น